มาที่นี่ครับโตโต้คาร์ 679,000 บาทกับรถขวัญใจใครหลายคนครับกับตัวของ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปครับผม สีขาวพิมพ์นิยมนะครับผมสวยงามครับกล้อง 360 องศาหน้าตาหล่อเหลานะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้าตัดหมอกด้านล่างรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบแล้วนะครับ ตัวของล้อเป็น two-tone ครับผมพร้อมกับตัวของหลังคาเป็นซันรูฟที่สามารถเปิดปิดรับลมรับแสงแดดรับอากาศได้เลยครับ ตัวท็อปนะครับ Premium Safety สีขาวด้านในนะครับก็จะเป็นตัวของเบาะสีอมแดงนะครับผมเป็นไม้แดงแล้วกันนะครับรอบคันสวยงามนะครับแล้วก็ตัวของซันรูฟมีให้ด้านบนนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ซันรูฟยังเปิดปิดได้นะครับผมรับลมนะครับหน้าตาสวยนะครับพวงมาลัย multi มาให้แล้วก็ตัวของหน้าจอตรงกลางเป็นแบบระบบตั้งนะครับผมสวยงามน่าใช้ครับทัศนวิสัยดี การขับขี่ดีแล้วก็เน้นในเรื่องของความประหยัดมากับรูปทรงที่มีความอเนกประสงค์ครับขับดีพร้อมใช้ประหยัดเหมาะกับสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับหรือรถประจำบ้านนะใครสนใจทักกันมาได้เลยครับที่โตโต้คาร์ของเรานะครับผมพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ